นะครับ บัดกรีขั้วให้แน่นแล้วนะครับ เราก็ใส่เข้าไปเลย พอดีบล็อกนะครับ เป๊ะ ทำการยึดครับผม นี่ทำการยึดให้แน่นนะครับ เวลาเรายึดดอกนี่เราระวังขั้วลำโพงด้วยนะครับ เผื่อมันโดนตัวถังครับ ขั้วลำโพง
กดแล้วนะเนี่ย เมื่อไหร่จะปิดอ่ะ
ไม่ต้องพูดดิ นี่ครับ ยึดน็อตทั้งหมดสี่ตัวเลยนะครับ
กดเลยนะ
นี่ตอนนี้เราก็ยึดเสร็จแล้วนี่นะครับ เสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ฟอนต์เป็น JVC ครับผมคันนี้
บริษัททิพยประกันภัย จ่ายตามระยะไมล์จริง แค่ไหนแค่นั้น เติมได้ทบได้ ทิป Up to Mile เริ่มต้น 4,900 บาทต่อปีโทรเลย
ดังแล้วนะครับ เดี๋ยวประกอบประตูกัน
1736 หรือ tipinsure.com หรือตัวแทนนายหน้าทิพยประกันภัย
ขอบคุณครับ นะครับ ออดออดิโอเหมือนเดิมครับผม ของบอล5นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมครับผม